ดังเสียงเหมือนเดือดพล่านอยู่ข้างในเลยเพื่อน แล้วก็ อืม ร้อน ร้อน ร้อนจริง ร้อน แต่ว่ามันมีเสียงด้วยอ่ะ แบบเสียงเดือดอยู่ด้านในแบบ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอันเนี้ยมันมันร้อนได้อ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนมาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Natty Jenny ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบะหมี่กินกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องต้มเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ แบบกินบะหมี่แบบไม่ต้องต้ม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว้าว ข้างในนะคะก็จะมีเส้นบะหมี่ แล้วก็จะมีสาหร่ายด้วย เขาบอกว่าเป็นถ้วยร้อน แต่มันก็เป็นพลาสติกธรรมดาเองนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นถุงร้อนเนาะ เหมือนที่เราไปอากาศหนาวอ่ะ แล้วมันก็จะทำให้เราร่างกายอบอุ่น น่าจะคล้ายๆกันนะอันเนี้ย อ่า หลังจากนั้นนะ เราก็เทน้ำลงไปเลย เทไประดับประมาณนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องเต็ม แล้วเราก็เอาบะหมี่ที่เราใส่ถ้วยพลาสติกอ่ะ เขามาพร้อมกันแล้วเนาะ ใส่ลงไป โห เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ อืม เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้นะ อันนี้ที่กินนะคะ จะเป็นรสชาบูน้ำดำนะคะ ร้อนเองได้ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องเวฟ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำร้อนด้วย เราใส่เป็นน้ำธรรมดา วิธีปรุงมันก็จะมีข้างกล่องนะว่าอันนี้ว่าทำยังไงบ้างนะคะ ตามนี้เลยไม่ยาก ควันมาแล้วค่ะ นี่สังเกตเห็นควันไหมคะ อืม โอ้ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อืม ร้อนเลยอ่ะ นี่โอ้ หอมอ่ะ อันนี้แบบ เป็นแบบชาบูนะ
เส้นกันว่าเหนียวนุ่มไหมกำลังร้อนแบบ <gasps> ยังยังเดือดพล่าน <laughs> เหมือนเป็นไอเนี่ยอะไรนะหม้อไฟ รสชาติเหมือนชาบูน้ำดำอะจะหวานนิดๆแต่ดูเส้นนี้ ก็แต่ความหอมก็หอมนะ อืม สุก ทานโอเคไปกินก่อนนะ อืม
อิ่มอร่อยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่ามันร้อนจริงๆด้วยค่ะทุกคน แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนนะคะ มีแบบเดินทางนะคะ แล้วก็จะแบบมีเขาเรียกว่าแคมปิ้งเนาะ ก็สามารถที่จะพกมาม่าแบบถ้วยร้อนแบบนี้ นี่ ไปได้เลย เพราะว่ามันสะดวกมากๆ แล้วก็ไม่ไม่ต้อง คือปกติเนี่ย ถ้าเราพกมาม่าที่เป็นซองมันก็สะดวกอยู่แล้วเนาะ เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องหาน้ำร้อน แต่อันเนี้ย ไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลย ใช้น้ำธรรมดาได้เลย แล้วมันก็สุก แล้วก็มีควันขึ้น Amazing มากๆเลยค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจนะ ก็ลองไปหาซื้อได้นะ เดี๋ยวเอ๋จะลงพิกัดไว้ด้านล่างนะว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ นี่เลย Hot Cup นะคะ ถ้วยร้อน confirm ร้อนจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนนะคะ ชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน ดีอ่ะ <laughs>